สวัสดีคร
สวัสดีคัรับ
บ ก็วันนี้นะฮะกับคลิปนี้
อืม ครับ
อ่าเป็นพิเศษนิดนึงกับขยี้ Z นะฮะเราก็จะมารีวิวภาพยนตร์กัน
อืม ครับ
อ่านะฮะเรียกได้ว่าเพิ่งเข้าฉายกันไม่กี่วันเลยนะครับกับภาพยนตร์ที่ดัดแปลงจากเกมที่ขายดีที่สุดในโลกนะฮะก็ไม่ใช่เรื่องอื่นใดนะครับกับอ่า Minecraft Movie
Minecraft <chuckles>
เออนะฮะ
เราสะกดถูกถูกไหม
จริงๆมัน
เราเราออกเสียงถูกไหม
คืออ่าสำเนียงเหรอ
เออ
ก็ต้องแบบ Minecraft
Minecraft อ่า
เออนะฮะ แต่ว่าอ่ามันเป็นคำกล่าวเล่นๆเนาะว่าแบบเอ้ย Minecraft อะไรอย่างเงี้ยนะฮะก็
อืม ครับผม
เป็นช่วงหนึ่งแล้วกันที่ยูทูบเบอร์บ้านเรา
อืม
มีชื่อเสียงโด่งดังมาจากเกมเกมนี้
อ่า หลายคนแล้วกัน หลายคนเลย
เออหลายคนนะฮะ
อืมแป๊บหนึ่งนะ อันนี้คือเราต้องถืออย่างนี้ถูกไหม
ก็ใช่วันนี้
อ๋อเป็นแบบใหม่แบบสับ
แบบใหม่แบบสับนิดนึง แบบ manual นิดนึง หลายๆอย่างเรา craft เอา
ครับผม
เออ นะฮะ ก็ต้องบอกว่าเป็นหนังจากเกมอีกหนึ่งเรื่องนะครับผมที่กระแสช่วงแรกๆที่มีการเปิดตัวมา
ตามชื่ออืม อืม
หลายๆคนอาจจะงง เฮ้ย มันจะทำเป็นหนังได้จริงเหรอ
ใช่ เพราะด้วย ด้วย condition หลาย
เออ
ๆ อย่างของตัวเกมเอง
ใช่
อืม
เกมเขาเป็นแนว sandbox นะฮะทำอะไรก็ได้ที่อยากทำ
อืม
เออนะครับ
ไม่มีเนื้อเรื่องตายตัว
ถูกต้องนะฮะ แต่ว่าอ่ะสุดท้ายดัดแปลงมาเป็นภาพยนตร์คนแสดงด้วย
ครับ
นะครับผมหลายๆคนก็เลยเกิดความเขาเรียกอะไรคาดหวัง เออ นะครับ คาดหวังนะฮะ แล้วก็วันนี้เราจะมารีวิว
อืม
นะครับ เพื่อที่จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกในการช่วยการตัดสินใจให้กับทุกคน
ครับผมว่ามันโอเคไหมนะ
นะครับ ใช่นะฮะ อ่ะ เอาเรื่องของข้อมูลพื้นฐานก่อน
ครับ
นะครับ นักแสดงนำนะฮะ คนแรกเลยมาเด่นๆเลย ก็เป็นตัวละครที่คนเล่น Minecraft ทุกคนจะต้องรู้จัก
อืม
ก็คือสตีฟนะฮะโดยพี่แจ็คแบล็กเรา
สตี ฟ ครับ
เรียกได้ว่าไม่เปลี่ยนลุคเลย
ไม่มี <laughs>
แกเล่นเรื่องไหน
ก็อย่างเงี้ยเออ
เออ ไม่เปลี่ยนลุคเลยนะฮะ อ่ะ ตามมาด้วยอีกหนึ่งคนนะครับ เจสันโมโมอา
อืม
หรือพี่อควาแมนของเราเออ
ครับ
นะครับ มาในบทของการเรต
กาเรต
อ่า นะครับ
ไม่ใช่ป๊อปคอร์นนะอันนี้อืม
ไม่ใช่นะเออถูกต้องนะครับ อ่ะ
<chuckles>
และอีกหนึ่งคนนะครับ ที่แสดงดังมาเหมือนกันหลายๆคนอาจจะไปดูเพราะคนนี้เลย
ครับ
กับเอมม่าไมเออร์สนะฮะ
อืม ดีที่สุดเลย
ดีที่สุดในเรื่องจริงๆ
ครับ <chuckles>
เออนะครับผม
ถึงบทจะไม่เยอะแต่ดีที่สุดเลย
ก็ ก็เป็นตัวเด่น
<chuckles> อ่า เป็นตัวเด่นตัวเด่น
ก็เป็นตัวเด่น เออ มีบทสำคัญอะไรอยู่นะครับ แต่ดีที่สุดในเรื่องเลยก็
ครับ ครับผม
รับบทเป็นนาตาลี
อืม มายืนน่ารักก็พอละ
นะครับ
ยิง
ถูกต้องนะครับ เป็นพี่สาวที่ต้องคอยดูแลน้องชายนะฮะ แล้วก็ตามที่เราเห็นใน trailer มีน้องชายเธออีกหนึ่งคน
ครับ
ขออภัยลืมชื่อ
<chuckles> เราเป็นคนเดนมาร์กครับผมจะไม่ผิด
ชื่อเขายาว ชื่อเขายาว
<laughs>
เออ นะครับผม ซึ่งคนนี้น้องเขาจะเป็น feel feel แบบอัจฉริยะนิดนึงนะ
อืม
ชอบประดิษฐ์ประดอย
ชอบประดิษฐ์ชอบวาดรูปชอบคิดอ่าเป็นเป็น
เออ ถูกต้อง
เอาว่าเขาเป็นตัวแทนของคำว่า creativity ในในหนังแล้วกัน
อ่าใช่นะฮะมีความเป็น inventor อะไรอย่างเงี้ยนะครับอ่าแล้วก็อีกหนึ่งคนนะครับก็อ่านักแสดงผิวดำคนนี้นะครับผมหลายๆผมไปนั่งดูมาเหมือนเขาเล่นมาหลายเรื่องเหมือนกันนะแต่เป็นตัวประกอบสีเยอะ
ครับอืม อืม อืม ครับ
นะครับก็มาเป็นบทดอน
Dons อ่า
อ่าดอนนะครับก็คือเป็น
ซึ่งก็เป็นนายหน้าขายที่ถูกไหมตอนแรกเออ
เออประมาณนั้นนะฮะก็มาเป็นห้าแก๊งเอ้ย
ห้าคนแก๊งห้าคนอืม
ห้าคนเออแก๊งห้าคนนะครับที่เป็นตัวดำเนินเรื่องนะครับต้องบอกว่า
อืม ซึ่ง นักแสดงก็จะมีประมาณนี้แหละอ่าที่เหลือก็จะเป็นตัวประกอบนิดๆหน่อยๆบทไม่ได้เยอะมากอาจจะมีที่เด่นขึ้นมาหน่อยก็อ่าเจนนิเฟอร์คูลี่
ใช่ อ่า อ่า
อ่าคุณคุณแม่สตีฟเลอร์
คุณแม่สตีฟเลอร์นะฮะใน American Pie มา
<laughs> ครับผม
รับบทเป็นคุณครูใหญ่
ครับ
เออนะครับบอกเลยตัวละครนี้
อืม <laughs>
ตัวประกอบประกอบแต่ซีนนางนี่
อ่า แต่ซีนเยอะซีนเยอะ
เด่นนะฮะเป็นที่จดจำมากๆเออนะฮะก่อนอื่นต้องบอกก่อนเลยว่าถ้าหากใครไม่รู้นะฮะสำหรับ
อ่า ครับ
Minecraft เนี่ย
อืม
ที่เขาบอกว่าเป็นเกมที่ขายดีที่สุดในโลกมันคือเรื่องจริงนะครับ
อืม ครับ
ยอดขายของเกมนี้สูงสุดตลอดกาลอยู่นะครับครองเบอร์หนึ่งด้วยสถิติสามร้อยล้านก๊อปปี้ฮะ
อืม
มีคนซื้อเกมนี้ไปแล้วอย่างน้อยสามร้อยล้านก๊อปปี้
ร้อยล้านคน อ่า
เออนะครับไม่ว่าจะซื้อแจกซื้อเพิ่มซื้อซ้ำหรืออะไรก็ตามนะครับผมซึ่งเป็นอันดับหนึ่งนะครับแซงอันดับสองอย่าง
เออ
จี ที เอ ห้า อยู่ที่เขาอยู่ที่ประมาณสองร้อยสิบล้านก๊อปปี้โอ้โห
อืม โอ้ก็เยอะอยู่นะ
ถูกต้องนะฮะแล้วก็น่าจะมีจำนวนเพิ่มขึ้นเรื่อยๆด้วย
ครับ
ซึ่งไม่แปลกใจนะครับที่ทำไมเกมในลักษณะแบบนี้พ่อแม่ถึง
อืม
ยอมควักเงินจ่าย
อาจจะมีเรื่องเรื่องของราคาด้วยหรือเปล่าที่มันไม่ได้ไม่ได้ไม่ได้สูงเท่า
เออ ใช่ราคาก็เกี่ยว
จีทีเออืม
ถูกต้องนะครับและถึงแม้ว่าปัจจุบันจะ Game Pass ก็เล่นได้แล้วก็ตามแต่ณตอนนี้เบอร์หนึ่งยังเป็น
อืม
Minecraft อยู่นะครับ
ครับ
สำหรับเวอร์ชันภาพยนตร์นะครับที่มีการดัดแปลงเนี่ยต้องบอกว่าเขามีเนื้อเรื่องที่แยกเป็นเอกเทศของตัวเอง
อืม
ใครที่ไม่เคยเล่นเกม
ก็ดูได้
หรือถูกต้องใครเล่นเกมมาแบบผิวเผินดูได้
อืม อืม
รู้เรื่องแน่นอนไม่เคยเล่นไอ้ Minecraft Story Mode
อืม
ของ Telltale มาก็รู้เรื่องนะครับผมแล้วก็ตอนนี้ที่สำคัญนะครับผมใครที่เล่น Minecraft อยู่แล้ว
อืม
เห็นข่าวแล้วนะฮะว่าภาพยนตร์เข้าฉายลงแล้ว
ก็มี patch ใหม่มาหรือเป็นดี
ตอนนี้ ถูกต้อง
แอล ซี วะมันคือ ดี แอลซีถูกไหม
นับเป็น expansion pack หรือ ดี แอล ซี ก็ได้เรียก
อ่า
ดี แอล ซี ง่ายกว่า ดี แอล ซี อันใหม่นะครับที่เป็นฟรีอัปเดตเข้ามาในเกมด้วย
อืม
บอกเลยว่าเขาจะอ้างอิงจากสิ่งที่มันเกิดขึ้นในตัวภาค movie นี้เลย
อ่า
เออนะฮะไม่ว่าจะเป็นพวกตัวละครหรือว่าอ่าศัตร
อ่า object ลาหู ลายๆอย่างอืม
object ใช่หลายๆอย่าง
โอเคแต่โอเคว่าเราเราบอกว่าเราถึงไม่เคยเล่นก็ดูรู้เรื่องแต่จริงๆถ้าคนเคยเล่นมาก่อนมันก็มี benefit ของมันอยู่แล้วแหละ
อืม อ่า ถูกต้อง
อาจะ get หลายๆอย่างได้ดีกว่ามากๆนะครับ
ใช่ ประมาณนี้นะครับผมซึ่งไอ ดี แอล ซี เมื่อกี้นะฮะต้องบอกว่าก็ใครเล่นเวอร์ชันไหนจะ Java จะ Bedrock จะบนไหนมือถืออะไรก็ตามเข้าหมดนะฮะเข้าฟรีด้วยไม่ต้องจ่ายตังค์สักกระบาทนะครับถูกต้องอ่ะเข้าเรื่องรีวิวกันดีกว่าเปิดก่อนเลย
ครับ อืม ที่ดี อืม อืม
ชอบอะไรดูมาแล้ว
ผมว่ามันเด่นสุดเลยเรื่องภาพมันเด่นสุดอยู่แล้ว
อืม จริง
ภาพดีมาก
ทุกคน เห็นภาพแล้วนะฮะ บอกเลยว่า
ครับ
เฮ้ยเอ่อถ้าหากคุณไปไล่ดูเครดิตทีมสร้าง
อืม
แต่ละคนนะฮะ โอ้โหเขาผ่านงานแบบพวกอะไร The Lord of the Ring
อ่า
คือแต่ละ
ก็เป็นคือมีประสบการณ์จากหนังใหญ่ๆเยอะ
เขาเรียกอะไรอะหนัง เออหนังทุนสูงหนัง
หนังสูงเยอะ
epic หนังอะไรพวกเนี้ยนะฮะ แล้วก็มาใช้อ่า skill ของพวกเขาในการรังสรรค์โลกของ
อืม
Minecraft ขึ้นมา
คือมันมีทั้งเรื่องของโลกทั้งเรื่องของพวกสัตว์หรือแบบ
เออ
creature ในในในโลกเขาอะเออผมว่ามันดีมากเลยอะ
ใช่ อันนี้เห็นด้วย ขอบอกเลยว่าคือ
อืม
เอางี้ภาษาผมเหมือนแบบ Minecraft ลง mod
<laughs> เออเออเออมาครับลงมา
อ่ะจริง โคตรสวย
สวยสวยสวยมากสวยมากเออ
สวยมาก ยิ่งคุณดู IMAX นะ
อืม
โอ้โห ใส่แว่นสามมิตินะ ผมบอกเลยสวยตาแตกถึงแม้มันจะเป็นเหลี่ยมเป็นบล็อกก็ตามตามที่คุณเห็นใน
ครับ อ่า
trailer อ่ะ
แล้วมันชัดมากๆอืม
ใช่ คือแบบ โอ้โห ผมบอกเลยว่าอันนี้ตาเปลือกตาเคลือบทอง
ครับอืม
สวยเลยเป็นเป็นสิ่งที่ต้องชมมาก ๆ ทีมงานออกแบบรังสรรค์โลกของ Minecraft แล้วเหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรดีอะมันไม่ได้ดูขัดด้วยนะที่แบบอ่ะเราเห็นใน trailer แล้วใช่ไหมว่าตัวละครมนุษย์เราปกติ
อ่า
เข้าไปอยู่ในนั้น
อืม
นะฮะ หลาย ๆ อย่าง texture มัน real หญ้ามันเป็นหญ้าแหละ
เอออย่าโอ้โหแบบ
ใบไม้มันเป็นใบไม้จริงแหละ
คือคือคืองานละเอียดอะกราฟิกต้องบอกว่างานละเอียดมากเลยภาพอืม
ถึง เออ ใช่ ถึงแม้ว่ามันแบบอาจจะเป็นในลักษณะของบล็อกก็ตามนะฮะ
อืม
ยิ่งไอ้ไอ้ trailer ที่หลาย ๆ คนเห็นนะไอ้ไก่ย่างอะ
เออ
โอ้โห อันเนี้ย
เออมันน่ากินอยู่นะ
อันเนี้ย เออ คือกะคือไก่มันโดนลาวาแล้วมันกลายเป็นไก่ย่างใช่ไหม
<laughs> ไก่ย่างอืม
แต่ว่า
แล้วมันก็จะมีช็อตช็อตบิดน่องออกมา
เออ texture มันอะไรมัน
แล้วแล้วพวกเออเนื้อข้างในมันอะ
โอ้โห เออ มันแบบเฮ้ย
เออ
บางทีก็รู้สึกว่าในในอนาคตถ้า Minecraft สามารถทำกราฟิกแบบนี้ได้
อืม
ผมบอกเลยว่าคนเล่น Minecraft ฟินแน่ๆ
เออเอาเรื่องเอาเรื่อง
เออ นะฮะ ต้องบอกว่าอันนี้เรื่องภาพอะไรพวกนี้แบบตัดเรื่องอื่นเลยนะ
อ่า
จะบทจะ
เออ
วิธีการเล่าจะอะไรก็ตาม ผมบอกเลยว่าภาพเนี่ย
ครับ
ผ่าน
ครับ
สิบคะแนนเต็มเลย
เอ่ออีกอีกสิ่งที่ชอบก็คือมีมีเอมม่าไมเยอร์สในเรื่อง
เออ
<laughs> ครับ
<laughs> น้อยมาก
<laughs> น้อยมาก
เออ
เออ
นะฮะ เออ แต่เรื่องนี้น่ารักมาก
น่ารักน่ารักอืม
เออนะฮะใครที่แบบ เอ้ย คิดถึงน้องใน Wednesday
อืม
หรืออะไรอย่างเงี้ย
เอ่อหรืออยากดูหนังที่มีน้องอ่ะคือ
อืม ใช่
คือน้องเหมือนไม่ค่อยได้เล่นหนังเยอะปะ
เออ
เรารู้สึกว่าไม่ไม่ค่อยได้เห็นน้องในในหนังใหญ่ๆเท่าไหร่
จริง ใช่ แล้วรอบนี้เธอดูมีความเป็นผู้ใหญ่ขึ้นนิดนึงด้วย
เออ อืม
เพราะด้วยบทเนาะที่แบบต้องอ่า
ต้องดูแลน้องชาย
คอยดูแลน้องชายต้องกลายมาเป็นเสาหลักของครอบครัว
อืม ครับ
เออ นะครับ อ่ะ ทีนี้สิ่งที่ไม่ชอบบ้างล่ะ
โอ้อันนี้คุยยาวเลย
อยากมา
<laughs> คุยยาวคือผมรู้สึกว่าหนัง direction เขางงๆอ่ะคือเหมือน
อ่า
เหมือนเหมือนทำทำโอเคเราจะทำหนัง Minecraft กัน
อืม
Minecraft ดูเป็นหนังที่มีหน้าตาเป็นให้เด็กดูเนาะ
อ่าใช่
มันมีบล็อกมีนู่นมีนั่นมีนี่ให้ให้เด็กดูเน้นความ
ครับ
creativity
อืม
สอนเด็กอะไรแบบนี้
ใช่ มีข้อคิด
แต่เหมือน เหมือนทำไปทำมาแล้วเขานึกเพิ่งนึกขึ้นได้ว่าเอ๊ะแต่พวกคนเล่น Minecraft มันก็เริ่มโตกันแล้วเปล่าวะ
บางคนมันก็แก่นะ
มันก็โตกันแล้วเปล่าวะมันก็เลยเหมือนโอเคว่าหน้าหนังมันดูเด็กแต่มุกที่เล่นในเรื่องมันมันไม่ได้เด็กขนาดนั้น
เออ ครับ อืม มุกบางมุกผมบอกเลยคือ
เออ
เฮ้ยมันให้เด็กจริงเหรอวะ
<laughs> ใช่
มันเด็กมันจะ get ไหมวะ
คือมันมีทั้งมุกคนแก่มีทั้งมุกสองแง่สองง่ามแล้วก็แบบ
เออ เออ
เยอะแยะไปหมดเลยแล้วมันกลายเป็นมันดูขัดกันเอง
เด็กหนวดอะมุกเด็กหนวดพอสมควรเลยนะ
ใช่ใช่ เออแล้วก็ยังมีเรื่องของเอ่อผมว่าการเล่าเรื่องเขามันไม่
เออ
smooth เลย
อืม
ไม่ smooth เลยโดยที่เออเรารู้สึกว่าผมว่าด้วยตัวละครมั้งผมว่าเขาพยายามเล่าเป็นแก๊งแต่มันกลายเป็นมันไม่เป็นหนึ่งเดียวกันแปลกๆผมว่าจริงๆเขาควรเน้นไอ้น้องไอ้น้องของน้องเอมม่าไม่ใช่
ครับ อ่า ไอ้น้องเฮนรี่ น้องเฮนรี่เออ
เออเฮนรี่ จริงๆเขาควรเขาควรเน้นเน้นตัวเฮนรี่เพราะว่าตัวเฮนรี่มันเป็นเหมือนอ่าตัวแทนของความ
อืม
creativity บางอย่างแล้วก็เขาดูมันจะเป็น
ใช่
key หลักในการ
เออ
ทำนู่นทำนี่ในช่วงไคลแม็กซ์แต่ว่ามันกลายเป็นว่าบทเฮนรี่มันดูไม่ได้เยอะขนาดนั้นเรา
ดูโดนโดนเกลี่ยไปให้พี่สตีฟไปให้แกเล็ตเออ
เออ ใช่แล้ว เออแล้วเราไม่ได้รู้สึกเอาใจช่วยน้องขนาดนั้นเออแล้วกลายเป็นว่าบทมันไปอยู่ที่ไอเด็กหนวดสองคนที่ที่เบียวแล้วมัน
เออจริง เออ ใช่
เบียวแล้วมันเหมือนพูดอะไรไม่ค่อยรู้เรื่องอ่ะนึกออกปะแล้วมันกลายเป็นมุกมุกก็ดูพอเป็นคนไทยยิ่งเข้าถึงยากเข้าไปใหญ่เลย
อืม ครับครับใช่ใช่ใช่เพราะมุกเขาจะ
เออ หลายๆอย่าง
feel feel เหมือนแบบเด็กหนวดเมกันน่ะ
อืม
เด็กหนวดอเมริกาอะไรแบบเขามี culture แบบหนึ่งอะไรอย่างนั้น แต่ว่าเอออย่างที่ท่านหลอดบอกเลยคือน้องเฮนรี่เนี่ย
อืม
อย่างที่ทุกคนเห็นใน trailer เนาะก็คือเป็นเด็กที่เอ้ยมีการประดิษฐ์ประดอยแล้วบทเขาจะส่งประมาณว่า
ใช่ใช่ เออเขามันเขาโดนปูมาอย่างนั้นน่ะ
เฮ้ย เออคือเรียนในห้องอ่ะ
อืม
เขาอาจารย์สั่งให้วาดรูป
อืม
ส้มกับกล้วย
เออ
คนอื่นเขาก็วาดปกติ แต่ไอ้น้องเนี่ยแบบมีความ create ในหัวมีอะไรบางอย่าง
อืม เออ แม่งวาดกล้วยติดเจ็ตแพ็ค
เออ กูไม่อยากวาดกล้วยปกติอ่ะ
<laughs> เออ
แต่กูอยากวาดอะไรอย่างเงี้ยกูสนุก
อืม
กู กูแบบต้องการอะไรอย่างเงี้ย
ใช่
เออ เพราะว่าน้องมีความชอบประดิษฐ์ประดอยอะไรเงี้ย แต่คุณครูก็ไม่พอใจแต่หนังอะพยายามจะแทรก
อืม
message นี้ตลอดเลยว่า เฮ้ย พอเข้าไปอยู่ในโลกของ Minecraft หรือโลกอะไรนะ ไอ้
เออ
Underworld อะไร
เออ The World Overworld
Overworld Overworld เนี่ยนะฮะ มันเป็นโลกที่ไร้จินตนาการ
อืม
คุณอยากสร้างอะไรคุณสร้าง
อืม
ก็คือตามของคอนเซปต์เกม Minecraft เลย
ใช่ใช่
message ตรงนี้ดีมาก
อืม
ผมบอกเลยนะฮะ เป็นหนังที่แบบเฮ้ยพ่อแม่ให้เด็กดูได้อย่างสบายใจเลย เด็กจะได้ข้อคิดได้อะไร
ใช่
เออ นะฮะ ว่าอย่ามาปิด เอ้ย บางทีอย่ามาปิดกั้นความคิด ความคิดสร้างสรรค์ของเด็ก
อืม
แต่ว่าอย่างที่ท่านหลอดบอก ตัวละครเนี้ยโดนตัดบท เพราะโดนพี่แจ็คแบล็กกับพี่เจสันแย่ง
<laughs> แล้ว
จริง
แล้วผมรู้สึกว่าบทบท บทแจ็คแบ็คมันมันเป็นจริงๆมันเป็นแค่
เออ
narrator นะมันเป็นคนนำทางอะแต่แบบมันกลายเป็นมาแย่งซีน
อืม จริง
ซีนเด็กแล้วกลายเป็น message ที่หนังจะส่งให้คนดูอะมันบางมากเลย
ใช่
อืม
นะฮะ แล้วเขายังคง keep character เดิมๆนะฮะใครดูพี่แจ็คแบล็กชอบผลงานเก่าแกอย่าง
ครับ <chuckles>
School of Rock
School of Rock <chuckles>
ผมบอกเลย
เรื่องนี้เหมือนเดิมเลย <chuckles>
เหมือนเหมือนเอา character นั้นมาเลยอ่ะเพราะมีการร้องเพลงมีการอะไรอย่างนั้นด้วยเออนะฮะ
เออ อืม
ผมก็เลยมองว่าอุ้ยการเกลี่ยบทหรืออะไรมันไอ้นี่เป็นนิดนึงเออนะครับ
อืม
แต่ถามว่ามันตลกไหมตลกมาก
อ่าโอเคผมผมว่ามุกเขาพยายามยิงมุกเยอะแหละคือยิงมาสิบมันจะโดนสักห้าอะไรประมาณเนี้ยเออ
เออ ใช่ เออยิงยิงมุกกันโหดมากนะฮะ
อืม
โดยเฉพาะสองสองเด็กหนวดอะเออนะฮะ
ครับ
ทั้งเจสันโมโมอากับพี่แจ็คแบล็กของเราเนี่ย
อืม อีกเรื่องคือผมผมว่าหนังมันสั้นไปมั้งผมรู้สึกว่าเขาเขายังเล่าเรื่องได้ไม่หมดเลยแล้วก็
เออ อืม เออจริง
อ่าการ transition ฉากหรือแบบ
ครับ
เรื่องราวการผจญภัยช่วงเข้ามาโลกนี้แล้วอะ
อืม
ผมว่ามันโดนตัดไปเยอะมันดูไม่ไม่ไม่ต่อกันแปลกๆอืม
อ่า อือฮึ ก็เข้าใจ เออ นะฮะ ทีนี้อีกอีกเรื่องหนึ่งที่อยากคุยกันหน่อยก็คือเรื่องของการเคารพต้นฉบับเนาะ เพราะว่าหนังหนังจากเกมมักจะโดนคำสาป
อืม ครับ
มักจะโดนตั้งแง่ไว้ก่อน โดยเฉพาะจากทางแฟนเกมว่า เฮ้ย ไอ้อย่างนี้ในเกมมันไม่มีนะ
อืม
ทำไมไม่ทำอย่างนี้ในเกมวะ
ทำไมไม่เล่นอย่างงู้นทำไมไม่เล่าอย่างนี้อ่า
เออ อ่าทำไมตัวละครมันทำอะไรอย่างนี้ไม่ได้ เออ อะไรแบบเนี้ยนะฮะ
อืม
ความเคารพต้นฉบับเราเห็นใน trailer ไปแล้ว
อืม
เรื่องของการสร้างการ craft อะไรต่างๆนะฮะ
อืม
โต๊ะ craft มาเลยนี่วางมีเก้าช่องวางนั่นนี่นี่นี่นะ
อืม
โป๊ะออกมาเป็นดาบ โป๊ะออกมาเป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้เยอะแยะมากมาย
อืม
กิมมิคตรงเรื่องนี้นะครับ เป็นอีกหนึ่งจุดที่ทำให้คนเล่น Minecraft แรกๆเนี่ย
อืม
ติดหนึบนะ
อ่า
ผมบอกเลย เออ นะครับ ซึ่งต้องบอกว่าเขามีการแทรกอะไรพวกเนี้ยในในเรื่องได้ค่อนข้างดี แต่ผมมีความรู้สึกว่ามันน้อยไปนิดนึง
อืม น้อยน้อย
ใช่
คือคืออย่างเรื่องการสร้างอะสุดท้ายแล้วผมรู้สึกว่าเฮนรี่มันไม่ได้สร้างอะไรเยอะขนาดนั้นนะ
อืม อืม
คือในในไคลแม็กซ์สุดท้ายเขาก็สร้างของมาแค่ประมาณหนึ่งแต่ว่ามันโอเคว่ามันว้าวอยู่นะแต่ว่ามันก็ไม่ได้โชว์ความ
ใช่ ใช่ อืม
create ของเขาขนาดนั้นนะ
อืม
ซึ่งผมรู้สึกว่าเขาควรให้ตัวละครเนี้ยได้สร้างอะไรเยอะกว่านี้เพื่อ
ใช่
เพื่อเมสเพื่อให้ message ในการแบบที่อยากถ่ายทอดออกมามันมันชัดเจนขึ้นนะ
อืม ถูกต้องนะฮะ
เออ
แล้วก็อีกอีกเรื่องหนึ่งก็คือสิ่งที่ทำได้ในเกมก็มีแทรกเรื่อยๆนะฮะเช่นแบบว่าเฮ้ยถือคบเพลิงนะ
อืม
ไปเจอเพชรนะ แต่ผมบอกเลยคนเล่น Minecraft ดูเรื่องนี้นะฮะ
อืม
จะรู้สึกว่า โอ้โห สตีฟมึงอยู่ในนั้นกี่ปี
<laughs> เออ
จำนวนชั่วโมงในการ ที่สตีฟอยู่ในโลกนี้กี่ปี
อืม
เพราะเพชรพี่แกเยอะมาก
เยอะมาก เยอะมาก
ใครไปเล่นจริงนะฮะ ขอบอกไว้เลยว่าอุปกรณ์แต่ละชิ้นโดยเฉพาะเพชรนี่
อืม
เม็ดหนึ่งก็หากันตาแตก เออ แต่ใน trailer เราเห็นเลยว่าพี่สตีฟแกมีเป็นแบบ
เอามีเป็นเนี่ยมีมีเป็น มีเป็นกระสอบ
เออ มีเป็นคลังอ่ะเออ
เออ
ยังไม่อย่างกับหินกรวดไปเทปูนอ่ะ เออ
<chuckles>
นะฮะ คือมี มีเยอะมากนะครับส่วนอุปกรณ์ต่างๆ
อืม
ภายในเรื่องมันก็มีลักษณะเป็นบล็อกเป็นพิกเซลเหมือนในเกม Minecraft เลย
อืม
ทั้งดาบ ทั้งขวาน ทั้งอะไรเยอะแยะมากมาย มันจะมีความเหลี่ยมๆนะ
อืม
เออ อะไรพวกเนี้ย ซึ่งออกแบบมาผมมองว่าทีม prop ก็ทำได้ดีนะ
แต่ prop ดีดีดีพวก prop พวกอะไรพวกเนี้ยเออ
ใช่ใช่เออรวมไปถึงฉากด้วยนะ บ้านเมือง
ครับ
อะไรต่างๆนะครับ ที่มันแบบ เฮ้ย เออ มันเชื่อว่านี่คือ
อืม
ถ้าไม่ ถ้าเราไปอยู่ในโลก Minecraft จริงๆ
อืม
เออ มันเป็นอย่างนี้แหละ
อืม
เออ
คืออ่ะโอเค to be fair ว่าเราเรารู้สึกว่า
อืม
Minecraft เป็นเกมที่มีความลึก
ใช่
ในระดับหนึ่งแล้วเอาอาจจะเอามาย่อยเป็นหนังได้ยาก
อืมอืมอืม ครับ
ประมาณหนึ่ง แต่อ่ะผมอาจจะขอเทียบกับเรื่องใกล้ๆกันที่เพิ่งไปดูมา
อืมอืม อ่า
อ่าผมเทียบกับ The Stone แล้วกัน
พระเก๊อะนะ
เออพระแท้คนเก๊
เออ ทำไมอ่ะ
ผมรู้สึกว่าทั้งสองเรื่องมีมันมีความ niche บางอย่างที่คนทั่วไปจะเข้าถึง
อ๋อ อ๋อ
ได้ได้ยากระดับหนึ่ง แต่ว่า
ไอ
The Stone สามารถเล่าให้คน get ได้ภายในแบบองก์แรกเลย
ครับ
คือเพราะว่าเขาไม่ได้เล่าทั้งหมด เขาเลือกจะเล่าแค่บางส่วน
อืม
โฟกัสแค่บางจุดเอามาทำแต่ผมว่าของ
อืม
Minecraft อ่ะเขาพยายามจะหว่าน แล้วก็เอาเอาสิ่งที่คนคุ้นเคยเอามาอยู่ให้เยอะที่สุด
อืม
แต่ว่าดันลืมดันอีกแล้วมันก็จะวนกลับไปว่าเขาดันลืมหัวใจสำคัญที่สุดของเขาก็คือการการให้เห็นว่าบล็อกเนี้ยมันสามารถสร้างอะไรได้บ้าง
เออ
อืม
จริง
ใช่
คือ คืองี้ฮะ อธิบายเพิ่มเติมจากท่านหลอดคือ คนเล่นเกมอ่ะมัน get
อืม
แต่คนไม่เล่นเกมบางทีอาจจะงง
อืม
ว่าทำไม เอ้ย มันทำอย่างนี้วะ
ใช่
ทำไมมันทำอะไรอย่างนี้ออกมาได้นะ อะไรอย่างเงี้ย มัน
อืม
มันขาดการเล่าตรงนี้ไปนิดนึง
อืม
เออ นะฮะ มันไม่ใช่แค่การสร้างหรอก มันมี มันมีเรื่องอย่างอื่นด้วยนะฮะ เช่นแบบ อ่า บางทีแบบตัวละครมันเอาไข่ปลาออกไปอ่ะ
อ่า
เออ ถ้าคนเล่นเกมมันจะรู้ว่าไข่อ่ะ มันปาออกไปอ่ะ
อืม
มันจะกลายมาเป็นไก่
อืม
เออ แต่ถ้าคนไม่เคยเล่นเกมมันจะงง
อืม
แล้วทำไมปลาไปเป็นไก่เลยวะ
เออ
หรืออะไรอย่างเงี้ย กิมมิคต่างๆ หรือสิ่งที่ทำได้ในเกมอ่ะ
คือเขาใส่มาเยอะนะ
เออ มันใส่มาเยอะแต่มัน
เอาจริง <chuckles> เขาใส่มาเยอะแต่แต่มัน
มันไร้ที่มาที่ไปไปหน่อย
เออใช่ใช่มันเราดูแล้วมันก็กลายเป็นซีนที่ผ่านมาแล้วก็ผ่านไปเออ
เออ ใช่เออ หรืออ่ะ หลายๆคนเห็นใน trailer ก็แบบเอากระดูกให้สุนัขอย่างเงี้ย
อืม
เออ อะไรแบบนั้นนะครับผม แล้วก็ไอ้พวก เอ็น พี ซี ต่างๆอ่ะคือ
อืม เออ <chuckles> มันร้องไงนะ <chuckles> เออ
คือคนเล่นเกมมัน มันรู้เลยว่าไอ้เอ็น พี ซี เกมเนี้ย มันไม่ทำอะไรนอกจากห่อ
เออ <chuckles>
ห่อ
เออ
โห คุยอยู่แค่เนี้ย
<chuckles> เออ
เออ นะฮะ ซึ่งต้องบอกว่า เออ จริงๆ เขาประเดประดังอะไรหลายๆอย่างของเกมอ่ะ เขาใส่คนดูโดยขาดการเล่าตรงนี้ไปหน่อย
อืม
เออ มันก็เลยอาจจะทำให้เกิด เขาเรียกว่าช่องว่างระหว่างคนที่ไม่เคยเล่น
อืม
กับคนที่เคยเล่นไปเลย นะฮะเราเราก็เลยอาจจะต้องติตรงนี้หน่อยแต่ถามว่าดูรู้เรื่องไหมมันดูรู้เรื่องแหละครับ
รู้เรื่องแหละเพราะว่าเพราะว่า
เออทุกอย่างมันง่ายเส้นตรงมากอืม
ใช่ใช่เนื้อเรื่องมันไม่ได้มีอะไรมากนอกจาก
อืม
ความง่ายแล้วก็
ใช่
อ่าประเคน Easter egg ใส่เข้ามา
ถูกต้องเออนะครับ
เออมันดูมันดูไม่ยากดูไม่ยากครับเราแต่เราแค่จะแบบเราแค่เสียดายว่าเขาเขามีวัตถุดิบที่ดีแต่ว่าเขาปรุงได้ไม่ไม่ดีเท่าไหร่
อืม ใช่ อืม
อืม
นะฮะพวกเราอ่าศัตรูเอยไอ้พวกหมูนะ
อืม
เออที่มันอยู่ในอีกโลกหนึ่งอะไรอย่างเงี้ยประตูวงประตูวาร์ป
อืม
เออนะครับผมอ่าแต่ละพวกแต่ละอะไรก็ตามต้องบอกว่าจริงๆคือโดยเฉพาะไอ้แมงกะพรุนลอยๆอะไรพวกเนี้ยเออมันมันมีพูดถึงไอ้ตัวนี้เยอะด้วยนะ
อ่า อืม
เออไอ้พวกแมงกะพรุนลอยๆที่หมูมันขี่กันมาอะไรพวกเนี้ยคือเออมันเป็นอีกหนึ่งของใหม่อ่าที่มันมาพร้อมกับ
อืม
ดี แอลซี
อ่า
อ่ะเออนะฮะซึ่งผู้เล่นอ่าอาจจะพอ get อยู่แหละแต่บางคนก็แบบใครที่ไม่เคยดูก็อาจจะงงตัวอะไรวะเอออยู่ดีๆโผล่มามีบทบาทสำคัญนิดๆในเรื่องแล้วกันเป็น
อืม แล้วก็
อีกหนึ่งศัตรูตัวฉกาจ
เออ แล้วก็อยากให้พ่นไฟทำไงนะแทงตูดมันก็ไป
เออ เออแทงจิ้มมันอะไรมันอะไรอย่างเงี้ยเออนะฮะ
เออ
ก็ต้องบอกว่าหลายๆอย่างในเรื่องอะเออคือโลกมันดูแฟนตาซีตื่นตาตื่นใจมากเลยเออแต่อย่างที่บอกว่าบทหรือการนำเสนอของเขาบางทีมันเหมือนรีบนิดนึง
อืม อืม อืมมันรีบแล้วก็ขาดรายละเอียดเหมือนเหมือนขาดบางอย่างไป
เมื่อ เออ ใช่ อืมนะฮะ
พอสมควร
แต่ทั้งนี้ทั้งนั้นก็สรุปโดยรวมเลยแล้วกัน
แล้วเดี๋ยวนะ
อ๋อเหรอ
โวกไหม
โอ้ผมไม่มองเรื่องนั้นเลยอ่ะใครจะมองก็มองแล้วกันตัวละครมันมีอยู่ไม่กี่ตัวเองอ่ะเออนะฮะแต่ว่าเออจริงๆสุดท้ายแล้วผมมองว่าบทกับการนำเสนอของอ่า
เออ โอเค อ่า อืม
Minecraft Movie เนี่ยก็ถือว่าเป็นเรื่องที่ไม่ได้แย่มาก
อืม โอเคไม่ได้มันไม่ได้แย่แต่ก็ไม่ได้ดีอ่ะเออผมว่ามันกลางมัน
อืม อืม ใช่มันเหมือนแบบ
plain มากเลย
ทำมา safe safe นิดนึง
อืม
ทำมา safe safe นิดนึงแบบ feel feel พ่อแม่พาลูกผู้อ่าพาลูกพาเด็กไปดู
อืม
แล้วไม่ให้เด็กงอแง
อืม
เด็ก happy ดูเสร็จนะครับกลับบ้านมาเล่น Minecraft
อืม
เอาตัวรอดในคืนที่หนึ่งกับเพื่อนต่อเอออะไรเงี้ยเออ
คือจริงๆเหมือนเหมือนอ่าพวกตัวละครเขาใส่เขาใส่ประเด็นหลายๆอย่างของตัวละครเข้ามานะแต่เราไม่ได้รู้สึกว่าจนเขาผจญภัยเสร็จแล้วแล้วเขาสามารถเอา overcome ปมในอดีตเขาได้ยังไงอะไรประมาณนี้อืม
เออเออ ใช่ใช่เออนะฮะก็คือเหมือนแบบเออหลุดพ้นออกมา
เออมันหลุดพ้นแล้วเหมือนออกมาได้เฉยๆแล้วก็กลับไปใช้ชีวิตต่ออะไรประมาณนี้อืม
เออ ก็กลับไปใช้มันมันก็มีว่าคำนี้นิดหน่อยแหละ
คือเขาเขาก็บอกแหละว่าเออไอตัวละครพวกนี้มันสามารถเอาชนะปมในอดีตของตัวเองได้แต่ว่า
เออ อืม
<laughs> เราแค่เราดูพอดูมาทั้งเรื่องเราแค่รู้สึกว่าเออมันก็ง่ายดีนะอะไรประมาณนี้
จริงนะฮะมันมันเลยทำให้เราไม่อิ่ม
อืม อืม
นิดนึงแล้วกันสำหรับคนที่อุ้ยอยากจะเห็นพัฒนาการของตัวละครเอออะไรแบบเนี้ยนะฮะก็
ใช่ใช่
ตีเป็นคะแนนได้ไหม พอจะตีเป็นคะแนนได้ไหม
ตีเป็นคะแนนเหรอผมน่า
เออเต็มสิบ
ผมน่าจะให้ประมาณหก
หก
อืม
เออ ผมก็ให้แถวๆหกจุดห้า
เออเออประมาณเนี้ย
เออเพราะผมก็บอกเพื่อนในในแชทเมื่อวานว่าให้ประมาณ
อืม
หกจุดห้าแล้วกัน
อืม คือมันมันก็เพลินๆดูเพลินดูเพลินแล้วก็ภาพก็สวย
เออดูเพลินๆอืม ใช่นะฮะ
อืมภาพสวยจริงภาพสวยจริง
หลักๆคือเป็นเน้นดูภาพดูกราฟิกดู
อืม
visual
อืม
เออ นะครับ ซี จี Effect ต่างๆ ที่มันแบบอู้สวยงามเหลือเกิน
หรือหรือถ้าคนอิน Minecraft มากกว่าเราอาจจะชอบก็ได้นะเพราะว่ามันใส่มันใส่หลายอย่างเข้าไปอยู่อ่ะเออถ้าถ้าคุณ
เออ ใช่
get กับหลายๆอย่างนั้นคุณอาจจะชอบมันก็ได้อืม
ถูกต้อง เออ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับอ่า minecraft movie นะฮะ ที่เรียกได้ว่า
อืมน้องเอ็ม
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่ง
น้อง น้องเอมม่าน่ารัก
เออจริงนะครับ
<laughs>
<laughs> ที่เอ้ยเออนะฮะ
หุ่นเน้น
ต้องบอกว่าเป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์นะฮะ ที่ทำให้เราได้เห็นว่า เฮ้ย เออ ถึงแม้เกมต้นฉบับมันจะเหลี่ยม
อืม
ทุกอย่างในนั้นมันเหลี่ยม
อืม
นะฮะ แต่เขาก็สามารถนำเสนอโลกเหลี่ยมๆเนี่ยออกมาได้สวยมากๆเออ
อืม
นะครับ แค่ใส่บทที่มันแบบโอเคเข้าไปหน่อยนะฮะ มันก็กลายเป็นภาพยนตร์ที่ดูได้เพลินๆและเรื่องหนึ่ง
ครับ
เออ นะฮะ อันนี้ก็ต้องชมทีมงานเลยว่า เออ ดัดแปลงเรื่องนี้ออกมาได้ค่อนข้างโอเคแหละอ่าแต่ถึงแม้ว่ามันจะไม่สุดก็ตาม
อืม
แต่ to be fair ก็อย่างที่บอก โอ้โห เราเองยังนึกไม่ออกเลย ไอ้เกมนี้มันจะดัดแปลงเป็นภาพยนตร์ยังไงวะ
อ่ามันจะมันต้องทำยังไงวะมันเออเออ
มันยากนะ เออ นะครับ แต่อ่ะเขาทำออกมาได้อย่างนี้ มันก็เป็นอีกหนึ่งภาพยนตร์ที่โอเคไปดูได้แหละฮะ เออ แต่ถ้าใครแบบไม่รีบ ผมว่าอาจจะรอดูใน stream ก็ได้
อืม
แต่อย่างที่บอกกราฟิกสวยมาก
เออแต่
ภาพสวยมาก
ไอ้แกพอพอบอกว่าให้รอดูในสตรีมมิ่งผมก็รู้สึกว่าโอ้โหผมเสียดายภาพมากเลย
เออพอไป จริง ถ้าหากคุณไปดูใน IMAX คือ
อืม
มันจะเป็นคนละเรื่องเลยอ่ะ
ใช่ใช่
มันมัน
คือไอ้ภาพเนี่ยทำให้คิดหนักเลยว่าจะแบบก็อยากเชียร์ให้ไปดูนะแต่บทมันแต่ว่าถ้าคุณรอดูในสตรีมมิ่งคุณจะ
<laughs> จริง เออ
พลาดสิ่งที่ดีที่สุดของมันไปเลยอ่ะ
สายเสพภาพนะ
เออ
สายเสพภาพผมแนะนำจริงว่าโอ้โห
อืม
ถ้าคุณไปดู IMAX นี่ ตื่นตาตื่นใจกับโลกที่เขาสร้างขึ้นมามากๆกะ
ครับ
ก็ประมาณนี้แล้วกันนะฮะสำหรับรีวิวขยี้แซดของเรานะฮะกับภาพยนตร์ Minecraft Movie
ครับ
อีกหนึ่งหนังจากเกมนะครับที่เข้าตอนนี้เด็กดูได้ผู้ใหญ่ดูดี เออนะครับส่วนผู้ปกครองก็พาเด็กไปดู
อืม ครับ
นะครับกันได้นะฮะหนังไม่ได้มีพิษมีภัยอะไรขนาดนั้น
อ่าแต่
เออ
อ่ายกเว้นบางมุกที่อาจจะอ่าแต่มุกบางทีมันก็ลึกแหละเด็กอาจจะไม่
เออ ใช่
get <laughs> ครับ
ถูกต้องเออ นะฮะ แต่ส่วนเด็กหนวดนี่ผมบอกเลย
เออ
ไอ้พวกดู American Pie มา
เออ
ไอ้พวกแบบผ่านเกมตู้เกมยุคเก้าสิบอะไรมา
อ่า
แปดสิบ อะไรมา ผมบอกเลยว่า เออ มัน
เออจริงๆถ้าพี่ชายไปดูเขาจะอู้หูอาหาไหม
เออ ก็มีอยู่บ้าง มีช็อตอู้หูอาหาอยู่บ้างสำหรับสายเรโทร
เออ ครับ
เออ อะไรประมาณนี้นะครับ
อืม
อ่ะ ก็ประมาณนี้นะครับสำหรับรีวิวของพวกเรา Online Station นะครับ ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกระดิ่งแจ้งเตือนกันเอาไว้ จะได้ไม่พลาดทุกคลิปและไลฟ์สดใหม่ๆของพวกเรานะครับ มีอะไรให้ดูทุกวันเลยในช่อง Online Station นี้นะครับ ที่สำคัญเรามี member ด้วยเริ่มต้นเดือนละ ห้าสิบ บาท ซึ่งต้องบอกว่า ห้าสิบ บาทนี้ไม่ได้ให้สมัครสนับสนุนพวกเราเฉยๆ
ครับ
มีคอนเทนต์ให้ดูเพิ่มเติมอีก
อืม
นะครับ ยังไงฝากกันเอาไว้ด้วย มีคอนเทนต์เยอะแยะมากมายจริง ๆ นะครับ วันนี้
จุกจุก
หมดเวลา สอง คนของพวกเราไปแล้ว วันนี้ไปแล้วจ้า สวัสดีครับ
สวัสดีครับ